พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เย้ จบที่จ๋า น้องจ๋า พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เย้ น้องจ๋า น้องจ๋า พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว สีแดงออม ไอ้น้องจ๋า น้องจ๋า พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นเย้ กันเมื่อเรามาเจอกันที่ไม่ ถามว่าไปไหนมาจับมือซ้ายมาจับมือซ้ายขวาไปเมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วไปมาเจอกันแล้วไปมาเจอ สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับก็ดีใจหลายสุขใจและที่ได้มาเจอสองมือได้พบและสุขเพื่อนเกลือสนุกจริงเออเอาชวนเซเฮฮาดีกว่า ลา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 มือซ้ายมือซ้ายลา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  เยี่ยม สี่ห้าหกจิ้งจกยักไส้ I am sorry จักรจี้หัวใจ I am ตกกระได sorry จุ๊บ จุ๊บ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 
คนชนะ ยกมือขึ้น คนชนะคนชนะ
จิ้งจกยักไส้ I I'm sorry จักรจี้หัวใจ I am ตกกระไดกระต่ายวิ่งจุก จุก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  สองสามมาสนามขึ้นบกสี่ห้าหกขึ้นกบยัดไส้ I am sorry จักรจี้หัวใจ I am ตกกระไดกระต่ายวิ่งจุก ขวาแยกเท้าออกแล้วก็ย่อเข่าลง ให้ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงแล้วโยกซ้ายโยกขวา ยกไหล่และสายเอวไปมาเอ้า ยกไหล่และสายเอวไปมาแล้วมาทำตาในจังหวะรำวงแล้วมาทำตาในจังหวะรำวงเอ้าชูมือขึ้นไปตรงๆให้ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงแล้วโยกซ้ายโยกขวา ยกไหล่และสายเอวไปมาเอ้า ยกไหล่และสายเอวไปมาแล้วมาทำท่าในจังหวะรำวงแล้วมาทำท่าในจังหวะรำวง ตัวฉันแล้วเป็นเทวดามีแต่เป็นนางฟ้าแล้วเราก็มาเจอกัน ตัวฉันแล้วเป็นเทวดามีแต่เป็นนางฟ้าแล้วเราก็มาเจอกัน ดึบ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  ดึบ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  ดึบดึบดึบ ต่างเรื่องหน้าสุขสันต์เน ต่างเรื่องหน้าสุขสันต์เรามาสัมผัสผู้สัมพันธ์สบายที ดึบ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  ดึบ ดึบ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  ดึบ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  ดึบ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  เธอร้อนแรงมันแมงกะพรุนไฟเอ้าเธอร้อนแรงมันแมงกะพรุนไฟเธอมีพิษร้ายอยู่ในรอบตัวเธอมีพิษร้ายอยู่ในรอบตัวอ่าฮะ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  เธอร้อนแรงมันแมงกะพรุนไฟ เธอร้อนแรงมันแมงกะพรุนไฟเธอมีพิษร้ายอยู่ในรอบตัวเธอมีพิษร้ายอยู่ในรอบตัวอ่าฮะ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 มือซ้ายจับราวมือขวาเท้าเอวมือซ้ายจับราวมือขวาเท้าเอวแยกเท้าออกหลังเท้าย่อเข่าลงแต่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  เดเดนางเดเดเดนางเด เดนางเดเดเดนางเดมือซ้าย จับเรามือขวาตั้งเอวมือซ้ายจับเรามือขวาตั้งเอวแยกขาออกแยกขาขวาแล้วก็ย่อไป เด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 นางเดเดเดนางเดเดนางเดเดเดนางเด
โอ้น้องแกไปอยู่ที่ใด โอ้น้องกำลังจะมาแล้วโอ้น้องแกไปอยู่ที่ใด กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัวกินก็ยังคิดไม่ออก กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัวกินก็ยังคิดไม่ออก ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  กำลังจะมา โอ้น้องแกเราไปอยู่ที่ใด น้องกำลังจะมาแล้วโอ้น้องแกเราไปอยู่ที่ใด กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัวกินก็ยังคิดไม่ออก กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัวกินก็ยังคิดไม่ออก ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  กำลังจะมาแล้ว โอ้น้องแกไปอยู่ที่ใด เป็ดกำลังจะมาแล้วโอ้น้องแกเราไปอยู่ที่ใด กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัว ลาลาลา ลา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  ลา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  ลาที่เรา กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัวกินแล้วคิดไม่ออก กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัวกินแล้วคิดไม่ออก ลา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  ลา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 กำลังจะมาแล้ว น้องจะไปอยู่ที่ใด น้องกำลังจะมาแล้วน้องจะไปอยู่ที่ใด กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะคิดไม่ออก กินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะปวดหัวกินแล้วจะคิดไม่ออก ลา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  ลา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  ลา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  กำลังจะมาแล้ว
น้องแก้วไปอยู่ที่ใด ฝูงลิงกำลังจะมาแล้วน้องแก้วไปอยู่ที่ใด กินแล้วจนปวดตัวกินแล้วจนปวดตัวกินก็ยังคิดไม่ออก กินแล้วจนปวดตัวกินแล้วจนปวดตัวกินก็ยังคิดไม่ออก ลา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  ลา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  ลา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  ฝูงลิงกำลังจะมาแล้วน้องแก้วไปอยู่ที่ใด ฝูงลิงกำลังจะมาแล้วน้องแก้วไปอยู่ที่ใด กินแล้วจนปวดตัวกินแล้วจนปวดตัวกินก็ยังคิดไม่ออก กินแล้วจนปวดตัวกินแล้วจนปวดตัวกินก็ยังคิดไม่ออก ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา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  เอาย้ายไปซ้ายขวา ยักหัวไหล่ไปมา หัวเราะ กระโดดหน้า ครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วกลับมาที่เดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาย้ายไปทางซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาย้ายมาทางขวาหนึ่งสองสามสี่ห้ายักหัวไหล่ไปมา หัวเราะดังป้าป้ากระโดดหน้า ครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วกลับมาที่เดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาย้ายไปทางซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาย้ายมาทางขวาหนึ่งสองสามสี่ห้ายักหัวไหล่ไปมา หัวเราะดัง จบแก้มขวาซ้ายเอาย้ายไปซ้ายขวา ยักหัวไหล่ไปมา หัวเราะ กระโดดหน้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าย้ายมาที่เดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าย้ายไปทางซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าย้ายมาทางขวาหนึ่งสองสามสี่ห้ายักหัวไหล่ไปมา หัวเราะดัง มือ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 อะมือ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 ไหลไหลไหลเออไหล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 อะไรไหลไหลไหลเอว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 อะเอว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 หวาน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 เอาหวาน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 เอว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 อะเอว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 แล้วควงแขนควงแขนแล้วควงแขนหมุนไปจอ กันฉันรักเธอเธอรักฉันเธอมีฉันและฉันก็มีเธอมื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 อไหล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 เอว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 เอ้าวาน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 
ได้อยู่ได้อยู่พูดถึงว่าได้อยู่นะ ได้
เฮ้ เฮ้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 
เอามามามาเร็ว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  เอามาเลยมาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พุ่งพืชพุ่งพืชดาว
ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ ดีมากดีมากเอาอ่าอ่าอ่า
เอามาเอามาเอามา
อีฟอีฟ
ทำไมเวลาซ้อมทำได้ดีเวลาเล่นจริงไม่ได้
เร็ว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  เอากลับมากลับมากลับมา กลับมากลับมากลับมาเร็ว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 กลับมาเร็ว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 เอาดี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 มามา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว
เร็ว
เอาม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 า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาลงแล้วไม่เก็บนะครับ
วางเลยครับระวังอย่าให้ร่วงนะอ่าเยี่ยมเยี่ยม คนสุดท้ายระวังนะไหน ลำเลียงอะไรไหนมันร่วงหล่นนะโอเค
มาเลยอย่าให้หล่นนะลูกช้าๆเสียดายเสียดาย มาถึงเก้าอี้แล้วอย่าให้หล่นนะช้าๆ เดี๋ยวจะได้นับกันว่าใคร ได้เยอะที่สุดนะ เก่งมากเก่งมาก แม่นกป้อนเหยื่อให้ลูกนกมามา มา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  เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อ่า สูสีครับสูสีตอนนี้สีแดง นำไปนิดนึง สีน้ำเงินกับสี เขียวสูสีมาก อ้าวสีแดงมามาแล้ว อ่าตามติดมาตามติดมาสีน้ำเงิน เก่งมาก เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ฝึกสมาธิฝึก ฝึก การร่วมแรงร่วมใจโอเค ความสามัคคี มาเลยมาเลย ทำมาเรื่อยๆจนกว่าเสียงเพลงจะหยุด ได้ยินสัญญาณเสียงไม่เป็นไรไอ้ที่ทิ้งไปเลยที่ร่วงแล้วก็ทิ้งไป ตั้งใจนะครับ อ่าอ่าอ่าเก่ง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 อ่า มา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  เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าวอ้าวอ้าวเออตั้งใจนะครับเออ เฮ้ย โอ้ ให้ลูกนกจนกว่าดนตรีจะหยุด ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย อย่าเอามืออย่าพยายามเอามือช่วยนะเดี๋ยวฟาว ฝึกการทำงานเป็นทีมครับ ต้องเป็นหนึ่งเดียวร่วมใจกัน อย่าหักข้ออย่าหักข้อ เอาใหม่เอาใหม่เร็วๆ ที่ร่วงไปแล้วก็ทิ้งไปนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามือจับ กลับกลับ
ไปแล้วครับ ไปไป มาที่มานี่มาถึงอีก มานี่อีกมานี่อีก มานี่อีกมานี่ เอา ได้ได้มานี่อีกมาอีก เอาไปไป ถึงนี้นะ ไป โอเค เลยเลย นักวานนักวาน อีกนิดนึง มามามา อีกนิด เอาไปครับ วานวานนี่นี่วานนี่พา อ่ะ
เร็ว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 จะครบคนแล้วไปไปไปกลับไปกลับไปกลับไป
อีกนิดนึง เอาครับ อันนั้นเด็กเด็กเด็กแม่นักวานเด็กแม่นักวาน
เอาไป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 
เอาเร็ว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 
โอ้โอ้ เออ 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 เอาเร็ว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 เอาตัวเล็กมา
อือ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 
เออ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 
เอา
เอาเอา เร็ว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  เอาเอาเอา โอ้ นั่งเอาไว้ดูนั่งเอาไว้
นักวาน วานมันรีบปากมา
เออเออเออเอา เอา เออ
โอ้ลุน เอาเอา เอาเอา เออแล้วที่เขาช่วยกันนะ มาแล้ว
บิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 
ปั่นครับปั่น
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบก
โดยเออดีไป เสียบชิดเออไม่เอามือจับไม่เอามือจับ เอาไปมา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  เอาเลยมีเสียบลุกเสียบลุกอ่าลุกไปแล้ว
จับเสียบเองเลยจับเสียบเองเลย
เอาเร็ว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 
จ่ายได้ จ่ายได้ จับเสียบเองเลย
ว้าว้า
จ่ายได้
ว้าเด้งแบบเดียว
จ่ายได้จ่ายได้
เอาเร็วเร็วเร็วใครนำอยู่ใครนำอยู่ สูสีสูสีฮ่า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  ฮ่าไอ้ยะโดดแรงเว้ย
ไม่น่าเชื่อ
ยังมีแรงอยู่เลย เอ้าเอ้า เร็ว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  อ่าเร็ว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  ช่วยกันสามัคคีสามัคคี มาไปถึงที่ไปถึงนิดนึง ยังว่าอยู่ อ่าเร็ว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  นี่เด็กมันเบื่อแล้วเลยแต่ด้าน โอ้อุปกรณ์อยู่ที่นี่ มาเดี๋ยวนี้อุปกรณ์เล่นเกม อ้าวเร็วเร็วเร็วใครนั่งอยู่
เอากลับไปเพื่อน
อย่าเบิ้ลอย่าระวังเบิ้ล อ้าวอ้าวอ้าว เอา เอาเอา เอาเซ็ตเอา
ปอนปอนมาบ้านเพื่อนแล้ว
เอา
<laughs> เอาสองคนนี้ยังไงเนี่ย <laughs> เอาเร็วเร็ว
เล่ตาตั้งตั้งตาลองเลย
มาแล้ว มาเร็วลูกใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วมาเร็ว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 มาเร็วเร็วเร็ว
สี สีเขียว ยาย กับพ่อ กราบ กราบขอขมา พ่อแม่สิ่งที่เรา ทำผิดพลาดพลั้งไป อากาศ อากาศแล้วก็พูดขออภัยพ่อแม่ ที่บางครั้งเราเผลอทำอะไรผิดพลั้ง เรามีเคยกวาดจะตะคอกแม่ ขออภัยแม่ อ่า เอาให้ลูกป้อนเอาหลังจากนั้นป้อนนมให้แม่ ป้อนป้อน ครั้งหนึ่งในชีวิต ป้อนนมให้แม่ป้อนขนมให้แม่ ป้อนขนมให้แม่ และต่อไปก็ทำให้เป็น เป็นนิสัยนะ ดูแลแม่ มีโอกาสทำงานทำการแล้วก็ เก็บเงินได้ก็พาพ่อพาแม่ไปเลี้ยงอาหารดีๆให้ท่านได้กินอร่อย เอาให้แม่กินให้หมดให้แม่กินให้หมดเอาเอาป้อนให้แม่กินให้หมด ป้อนให้แม่กินให้หมด ป้อนให้แม่กินให้หมดเอา นมนมนมของเล็กนะนมของเล็ก แม่กินหมดนะ ขนมป้อนให้แม่กินให้หมด อ่า หวังว่าหลังจากการ กลับจากการลงอบรมครั้งนี้แล้วเนาะเด็กๆก็เป็นเด็กดีขึ้นนะ สำนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ พ่อแม่เกิดเรามาเลี้ยงเรามาจนโตขนาดนี้ แล้วก็ยังเลี้ยงเรากันต่อไป เราโต
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอรูปด้วย